สำหรับรถคันนี้นะคะ ถือว่าเป็น generation ล่าสุดของ C-Class Coupe เลยค่ะ กับ C200 Coupe AMG Dynamic นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมาก ๆ แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น กับรถปี สองพันสิบเก้า ได้รถสีขาวเบาะสีแดง ตัวท็อปสุดสวยที่สุดต้องคันนี้ ในราคาเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมแล้วก็ไปรับชมความสวยของเขาดีกว่าค่ะ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันขอขวัญชื่นชื่นฉลอง
สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พรุ่งนี้แล้วค่ะ ก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์ใครที่ยังไม่มี plan ไปไหนนะคะสำหรับวันแรกวันที่ สิบสาม นี้นะคะ ไปเข้าวัดทำบุญตักบาตรกันค่ะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเอง ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ของคนไทย เดินทางปลอดภัย รักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ และทางเบนซ์เคของเรานะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ปิดบริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ กลับมาเปิดบริการใหม่แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ และนี่ก็คือ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe AMG Dynamic ค่ะ เป็น C-Class Coupe Generation ล่าสุดเลยนะคะ เขามาพร้อมกับตัวรถปี สองพันสิบเก้า สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นตัว Facelift ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นอกจากหน้าตาของเขาที่สวยขึ้นแล้ว เครื่องยนต์ของเขาก็เปลี่ยนใหม่เช่นกัน เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าแบบ Diamond Grille แต่สังเกตดีๆนะคะ เขาจะมีในส่วนของตัว High Gloss Black ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านหน้าของตัวรถมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นระบบใหม่เป็นระบบ Multi-Beam ค่ะ เป็นระบบไฟหน้าอัจฉริยะที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz ตอนนี้เลยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นรถสปอร์ตคูเป้สองบวกสองที่นั่ง มาพร้อมกับสีขาวสุดสวยนะคะ เป็นสีขาว Polar White ตัดกับตัวขอบกระจกนะคะ ที่จะเป็นสีดำแล้วก็หลังคาแก้วสีดำตัดกับตัวขอบกระจกรถที่มีสีดำนะคะ หลังคาแก้วด้านบนก็เป็นสีดำกระจกมองข้างก็เป็นสีดำแบบ High Gloss Black ให้ความสวยตัดกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะสำหรับล้อคันนี้นะคะ ก็เป็นล้อ เอ เอ็ม จี ลายเดียวกับตัว สี่สิบสาม เลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วค่ะ พร้อมคาลิเปอร์เบรกของ Mercedes-Benz ด้วยนะคะ ให้ความสวยแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ก็มีความสวยหรูตามแบบฉบับคูเป้ ตัวหลังคาที่มีความ slope ลาดต่ำนะคะทำให้รถคันนี้มีความสปอร์ตมากๆ และนอกเหนือจากดีไซน์ตัว Facelift ที่มีความสวยงามยิ่งขึ้นแล้วนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นบล็อกใหม่ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะคะ รหัสตัวถังคือ เอ็ม สองหกสี่ นั่นเองค่ะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อย ซีซี กับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ จุดเด่นของเขาค่ะ นั่นก็คือทำให้การประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญมีในส่วนของเทอร์โบ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะคะทำให้รถคันนี้มีประสิทธิภาพในการขับขี่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็อัตราเร่งดีๆ ขับในเมืองก็ได้ ขับออกต่างจังหวัดก็ดี เพราะมีความคล่องตัวสูง ที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใครหลาย ๆ คนถามหาแล้วก็ขายดีมากๆสำหรับใครนะคะกำลังตามหารถ C200 Coupe เลขไมล์น้อยๆ ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะ รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะสำหรับภายในนะคะจะเป็นเบาะสีแดงค่ะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ และสำหรับ C Coupe ค่ะ ก็จะเป็นสปอร์ตคูเป้สองบวกสองที่นั่ง ด้านหลังสามารถนั่งได้อีก สอง ที่นะคะ ด้วยตัวสรีระของตัวรถนะคะ ทัศนวิสัยก็คือดีเลยค่ะ คุณผู้หญิงก็ใช้งานได้ คุณผู้ชายก็ใช้งานดีเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ดีไซน์ใหม่ด้วยค่ะ เรือนไมล์แดชบอร์ดเป็นแบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอเป็นรูปแบบใหม่แล้วค่ะ สามารถตั้งค่าการใช้งานของตัวรถต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าโหมด Dynamic Select นะคะ หรือว่าการใช้งานแบบ Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่า Individual โหมด Individual นะคะ สามารถปรับได้ว่าคุณลูกค้าต้องการให้ช่วงล่างเป็นแบบ Sport พวงมาลัยเป็นแบบ Comfort ก็สามารถตั้งค่าได้ พร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ระบบ Parking Pilot นะคะ ช่วยจอดอัตโนมัติ แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ เป็นเครื่องเสียงตัวท็อปสุดของรุ่น ตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นลายไม้สีดำค่ะ ให้ความเรียบหรูนะคะ มีนาฬิกา Analog Clock ค่ะ แอร์แบบ Dual Zone สำหรับหน้าจอของเขานะคะ สามารถปรับรูปแบบได้ถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสปอร์ตแบบคลาสสิกนะคะ หรือว่าแบบ Progressive สามารถปรับได้ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package Keyless Go Package นะคะ มีฟังก์ชัน Belt Feeder Controller แล้วก็ Touchpad เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้อีกด้วย ที่สำคัญยังมีระบบปฏิบัติการของ Mercedes-Benz มีอีกด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สวยถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถปี สองพันสิบเก้า ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สวยเหมือนใหม่นะคะ ต้องรีบเข้ามาชมรถคันนี้แล้วค่ะ
โทนโยกจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเกินคลายคนพันคลอควันลอยฟ้าไปค้าไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้า นตะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนนะจ๊ะโทนตะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
สำหรับรถสปอร์ตคูเป้คันนี้นะคะ สวยถูกใจแน่นอนเพราะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น ในงบประมาณเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท คุณลูกค้าก็สามารถขับรถสปอร์ตคูเป้ C สองร้อย Coupe คันนี้ได้แล้วค่ะ และสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าพักผ่อนยาวๆ ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขับรถปลอดภัย แล้วกลับมาพบกับพวกเราเบนซ์เคได้ใหม่ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนนี้ แล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ